เสียบไปเลยครับหญิง นี่ฮะ สูงๆหน่อยนะครับผมเนี่ยผม ของผมได้สองนิ้วเลยนะครับผม ผมทีมงาน สายฮาสายฮาสายฮา หลายภาคหลายจังหวัดนะครับผมแต่ว่าอยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้กันนะผมเนี่ยอาหาร บ้านๆนะครับผมนี่ให้ดูเลยครับผม ก็ยังมีความขลังอยู่นะครับผมสำหรับพานนี่ ขี้ตายนะผม ดักมาทั่วสารทิศหลายจังหวัดแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้จังหวัดนครนายกก็ยังติดอยู่นะครับผม สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับพรานไนท์ คนเดินป่านะผมวันนี้อยู่ <laughs> จังหวัดนครนายกเลยนะผมวันนี้มาไกลเลยฮะ เดี๋ยวอาจารย์จ่อยพามา ดูที่ดักนะผม มาสามสิบกว่าหลังนะผมเดี๋ยวไปหารุ่นใส่กันเล่นๆนะผม แล้วก็บ่วงอาจารย์จ่อยปักบ่วงก็กันอยู่ตรงนู้นนะครับผมเรียกมาส่งมาเดี๋ยวใส่ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยในป่านี่นะผม ไปวันนี้มาสามสิบกว่าคันนี่ครับผม <laughs> แล้วก็บ่วง แปดสิบกว่าคันได้นะผมแปดสิบเก้าสิบคัน ไปเดี๋ยวไปเดินดู ใส่กันนะครับ ก็ จะมีตัวไม่มีตัวไม่รู้นะผมเดี๋ยว <laughs> มาลุ้นด้วยกันนะครับผม นานๆจะได้ดักสักทีนะผมวันนี้มาไกลแล้วผม ผมบ่วงลักษณะการขึ้นนะผมทำรีดให้มันกลมๆนะผมแล้วก็ปักนะผม เนี่ย โน้นมันนี่จานจ่อย โน้นนะครับผม นู่นนะ ไปเดี๋ยวจะใส่ให้ดูอันนี้แหวกทางหลอกนะผมเนี่ย <laughs> เนี่ยแหวกเองเลยครับผม ไปเดี๋ยวจะปักให้ดูนะผม หลังจากที่แหวกหลอกมาก็ช่องแคบๆด้วยผมเสียบไปเลยครับเนี่ยพอแหวกหลอกได้ก็ เสียบไปเลยครับจึง นี่ฮะ สูงๆหน่อยนะครับผมเนี่ยผม ของผมได้สองนิ้วเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปใส่กันต่อแล้วผมนู่นเดินไปคันนี้นะผม นี่ฮะก็ ให้ดูข้อดีของเคเบิลพายนะผมเนี่ย เนี่ยตรงปลายนิ้วผมนะผม อันนี้ดินแข็งดินบนถนนนะครับผมเนี่ย เนี่ยฮะ เวลาดินมันแข็งเราขยับลูดได้นะผมเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเลื่อนได้นะผม เนี่ยข้อดี แต่ข้อเสียก็มีนะผมหนูมันชอบกัดขาด หลักไม้นี่ผมว่ามาเก้าสิบคันนะผม <laughs> ยังเหลืออีกหกสิบนะผมนี่ยังใส่ไม่ถึงสามสิบหลังเลยครับเนี่ยที่ใส่ไปนะผม ที่ทารุ่นเก่านะผมเนี่ยที่ไม่ได้ทาสีแล้วก็อันนี้รุ่นใหม่ที่ว่าทำขายไปเลยครับผม ไป ใส่กันต่อนี่ถือกับเหล็กมาไม่ไหวนะผม <laughs> เอามาแค่ไม้ผม หนัก ไปนู่นครับเดี๋ยวใส่ไปทิวนู่นนะผม ก็งานเข้าแล้วนะผมปักเสร็จปุ๊บรถเกี่ยวลงพอดีนะผมเดี๋ยวถอนหลักก่อนนะผม <laughs> ไปนะผมเดี๋ยว ไล่เก็บบ่วงกันนะผม วุ่นวายนะผมงานนี้ <laughs> ดีนะปักจะไปทันเสร็จดีนะผม ทีแรกผมดักเสร็จไปแล้วนะผมเนี่ยแล้วก็รีบเก็บนะผมเพราะว่ารถเกี่ยวมาลงแล้ว ปรากฏว่าเขาเกี่ยวทุ่งนู้นนะผมทุ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวนะผมแล้วก็ ทุ่งของอาจารย์จ่อยไล่เก็บอยู่นะผม ไปก็ยังได้ใส่ต่อยังพอมีเวลาเหลือนะผม นานๆจะเจอแบบนี้สักทีนะผม <laughs> ขุยหนูพุกนะผมเนี่ย อัดปากรูไปเลยครับเนี่ยดักไว้นะนะครับ นานๆจะได้เจออย่างนี้สักทีนะผม <laughs> มันมี มีป่องออกอีกอันนี่ผมแล้วก็ขุยนี่นะผมแต่น่าจะมีตัวเดียวเนี่ยนะครับผม ใส่คู่เลยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ปากรูแล้วก็ตรงนี้เป็น ทางเขาออกนะผมในช่องนี้เนี่ย นี่ครับผม เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ ทางเตียนลืมเลยครับผม ทุกคนอาจจะมองเห็นมั้งครับเนี่ยมันเป็นขุยอุ่นนะครับผม จากประสบการณ์ที่ผมเคยดักนะผมเนี่ยลักษณะนี้เป็นหนูท้องขาวนะผมเปิดรูเดียวมีเป็นสิบตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวดักล้อมแล้วผมหนึ่งสอง แล้วก็ดักตรงนู้นคันนะผม เดี๋ยวดักอีกสี่หลังนะผมสี่ห้าจุดเลยครับผมเนี่ย จากประสบการณ์ที่เคยดักนะผมลักษณะนี้มีหลายตัวนะผมเนี่ยรูอย่างเงี้ยนะฮะ ดูทางวิ่งนะผม ลื่นเลยครับผม นะฮะ เป็นช่องแล้วก็อุ่นอย่างนี้นะผม นี่ วิ่งมาหลายทางลงนู่นด้วยผมสลักไปแล้วผมเดี๋ยวจะใส่ตรงนู้นอีกหนึ่งแผลสองแผลนะผม เดี๋ยวใส่สักสี่ห้าคันนะผมตรงเนี้ย นู่นนะผม บ่วงติดงูเห่าแล้วผม นั่นนะ โอ้โหทุบโหดนะผม เอาอันเดียวก็พอแล้ว ฮะ ตายป่ะ ตายไหม เนี่ย เอาอันเดียวตีมันก็ตายแล้วเนี่ย เนี่ยเอาไม้อันเดียวตีก็ตายแล้ว <laughs> หลุดไปแล้วนะครับผม <laughs> เอาไม้อันนี้ตีเคาะแล้วก็ตายแล้วครับเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะผมหนูท้องขาวเป็นหนูที่ดักง่ายที่สุดในโลกนะผมเนี่ยฮะรอยกัดรอยอะไรแล้วเห็นแล้วก็ทิ่มขวางขวางทางเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้พาเหลือหลังสุดท้ายเลยนะผม เดี๋ยวเสร็จจากแมตช์นี้เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน ยางวงแล้วก็เปลี่ยนลวดให้ดูนะผมเดี๋ยวจะทำคลิปกันให้ชมนะผมขั้นตอนการเปลี่ยนเพราะของ มันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมเนี่ยพวกเคเบิลพายพวกอะไรนะเวลามันกัดสึกหรอเดี๋ยวจะ ไปเปลี่ยนกันให้ชมนะผมเดี๋ยวจบ คลิปนี้ก่อนนะครับผมพอพากระชัยงานมาจะสามเดือนแล้วผม <laughs> อันนี้ลวดเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาช้านะผมเปลี่ยนไปไม่กี่หลังนะผมไออันเก่าๆก็หงิก บิดจนไม่เป็นแล้วครับผม ไปเนี่ยครับ กัดซะหมดนะผม นี่แหละครับสุดท้ายเดี๋ยวใส่นี่นะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวใส่นี่เลยครับผม อันนี้คือเดินปักมาคันเดียวเลยนะผมเนี่ยเก้าสิบหลังนะผมเนี่ย เดี๋ยวก็นู้นนะฉายป่านู่นนะผมไกลนะครับผมเนี่ยแล้วก็เดินใส่มานะผม นี่ฮะ เนี่ยสภาพหมายวันนี้ที่ จังหวัด นครนายกนะครับผมเนี่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของความหมานนะครับผม <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ติดแล้วครับผม แต่วันเลยครับผมแต้มแรกฮะ เมื่อกี้ของติดก็ติดงูเห่านะผมเอากระสอบตี <laughs> งูหลุดด้วยผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตปิดชีพเลยนะครับผม เนี่ยเดินมาจะถึงรถแล้วผมติด เมื่อกี้นะครับผม ลวดเก่าก็เอาเรื่องอยู่นะผม ก็เอากับเหล็กมาลง หนูท้องขาวนะครับผมเนี่ยใช้แบบปืนเนี่ยผม เนี่ย ที่วันคลองไปนะผมยี่สิบหลังนะผม นี่ แล้วก็โพดนะผมผ่ากระโพดมาใส่ แล้วก็ยังวงรัดนะผม <laughs> รัดเทิร์นขี้ใต้ไปเลยผมขี้เกียจแก่นะผม ไป ใส่กันต่อครับนี่ดูป่าแล้วผม นี่ป่าลุยเองเลยเนี่ย <laughs> เสียนเบ็ดเสียนเบ็ดเสียนเบ็ดแมตช์ที่แล้วเตะหนูไว้นะ กิ้งเลย ผ่านก็ไม่กล้าลงให้ชมนะผม จะได้เลยไม่น่าตัดออกเลย
โอ้ตัดออกทำไมมุกโดนจังหวะหา
อืม มุกหาแล้วจังหวะไม่มีอีกแล้วนะ
มันได้หาไง
<laughs> เดี๋ยวจัดตัวกับใส่ปลาไหลนะผม นี่จันจ่อยครับเกี่ยวเบ็ดอยู่นะผม
ตัวแมงกะชอน
แมงจีชอนนะครับผม ทั้งหนูทั้งปลานะวานไปวันนี้แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะเก็บพวงหลายรอบจัด
เหนื่อยเหนื่อย
นี่ผมทำงานกันแบบเป็นระบบนะครับผม ก็เดี๋ยวได้กับข้าวแล้วนะผมวันนี้เอาผมติดตัวน้อยมาตัวแล้วก็อาหารติดติดมานะผม แรกติดงูเห่าตัวตัวแขนนั่นหลุด <laughs> ไปเดี๋ยวจะทำกับข้าวแล้วก็มีปลาช่อนใหญ่สองตัวนะผมกดมาอีกหนึ่งตัวนะผมเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันเล่นๆกันสักสี่ตัวนะครับ ทำกับข้าวกันก่อนนะครับผม ที่สองตัวติดไปเย็นเมื่อกี้อาจารย์จ่อยไปดูก็อาจารย์ต้นมาได้มาอีกสองแต้มนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเลี้ยงดอกแคนะผมปลา จานติ๊กเข้าแล้วผมควางเบ็ด <laughs> ผมรักใช่ไหมใช่นครนายกไหม
ไฟแก๊สหมดเหรอ อ่านครนายก
นครนายกนะครับผม เดินทางกันมาไกลนะผมแต่วันนี้กำลังทำกับข้าวผมกับข้าวเป็นหัวแน่นตับ หนูติดไม่ติดไม่รู้นะมารับบรรยากาศเฉยๆนะครับผม นี่ทีมงานวันนี้ลงผู้เล่นชุดใหญ่ในป่านี่ก็นานๆเจอนะป่าดม แม่ที่แล้วก็เตะหนูนี่หงายท้องเลยนะ <laughs> แต่ผ่านตัดออกนะผมเสียดาย นี่นะ นี่ ผัดปลาปลานะ ง่ายๆไอ้ต้นอะไรนะครั้งที่แล้ว ไอ้กันจองกันจอง <laughs> ยังจำได้อยู่เลยนะกันจองแล้วนี่เลี้ยงนะผมเลี้ยงฝีมือพานนะผมแน่นอนฝีมือจานต้นแล้วเดี๋ยวป่ากำลังจะ ขอไกลๆนิดนึงครับกำลังจะผัดนกนะครับผม นี่ กับข้าวแน่นเติบครับผมอยู่กลางป่านี่นะครับผมเดี๋ยว เชฟนะครับผมจะตำส้มตำ นำมาลาไหมนะ พิมพ์ริพายไหมนะ
ไม้ไม้ ไม่ไม่
ไม่นะโปรโมทโปรโมทให้หมดนะครับผม
ไม้พนมพร
นี่มีสะเดานะครับผมนี่สายป่าก็ดิบๆเถื่อนๆงั้นกินอย่างนี้นะผมเดี๋ยวป่าดงกำลังจะราบนกนะครับผม ผ่านเริ่มจะลิ้นได้ที่แล้วนะคราวนี้เริ่มจะคุยไม่หยุดแล้วนะนี่เจอ ครัวหนูจานต้นนะครับผม signature เลยไฮไลท์
เดี๋ยวแค่ลองดู มันมีมันไว้
อือหือกินง่ายๆนะผม
ลวกสักสองน้ำพอ
ลวกของน้ำเลยนะ
อืม
อือหือ
เพื่อความปลอดภัย
signature นี่ครับผมเดี๋ยวจะลาบนกนะครับผม
ปลาไหม
นี่นะครับผม
ปลาเว่าวไหมลู่เอออีหยังนะปลา
นี่ดูนะครับผม
อีหยังนั่น
เหมือนจะเหมือนจะชำนาญนะแบบหั่นหั่นบางๆอย่างเงี้ย
สั่วสั่วหนูวะเฮ้ยหยังนะ
มือหั่นกัญชาเก่า
เหมือนจะเหมือนจะชำนาญนะดูจากดูจากดูจากการกดมีดแล้วนะ <laughs> หยอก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 ป่าป่าป่า
ก็ต้มแล้วสีกเนื้อเลย
อุ้ยหอมอ่ะ
ปลาทำอะไรไหน
นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นลาบนกนะผมนกอะไรก็ไม่รู้ครับผมมันบินไปชนรถตายเมื่อกี้นี้ <laughs> รถรถมันรถมันชนตายเลยเก็บมาทำกินนะผม
ความชั่วร้ายไหม
<laughs> โอ้ย
กล่องแปด
signature
สดว่าวะ
โอ้โหขึ้นจมูกเลยหอมลืมเลย
สดอีกเหรอ
ไม่รู้ถาม
นี่นะครับ
โอ้ อันนี้ก็คั่วใหม่นะ
นี่ อันนี้กับเอ
บันเทิงเหมือนกันใช่ไหม
ของเสนะผมแล้วก็โห
ใส่ผงนัว
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มหิวหิวข้าวแล้วครับพารู้สึกว่านะ
ผงนัวนี่ขาดไม่ได้นะ
ไม่ต้องกลัวทำวันไหนพาลิ้นพันนี่แสดงว่าใช้ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกสักแป๊บนึงนะผมโอ้โห
ถวายถวายเจ้าที่เจ้าทางหน่อยสักปั้นหนึ่ง เอาเลย เอาอะไรไหน
อือหื
ผัดหนู
อ นี่นะผมทีเด็ดเลยงานนี้
ลาบนก
ลาบนกผัดหนู เลี้ยงปลานะผมเนี่ยครับทีมงาน เสโอ้โห
อยู่หากินคือเก่า
เสรูปหล่อนะ ขาดจานท็อปนะ พูดดังๆก็เผื่อจะได้ยิน
เออ
<laughs> จานท็อปไม่มานะโอ้โห
อาทิตย์หน้าเจอแน่นอนฉันท็อป
แมตช์หน้านะแมตช์หน้านะ
อ่า
ปีหน้า
จัดให้
นี่นะผมไป เดี๋ยว นี่ครับผม อร่อยกลางป่านะผม ระดับแสนล้านให้มากินกลางป่านะผมเราระดับเงินร้อย <laughs> ก็ต้องกินแล้วครับผม <laughs> งานนี้ มาครับผมใครอยู่ใกล้ๆมากินด้วยกันนะผมจังหวัดอะไรนะ
นครนายกนครนายก
นครนายกนะครับผมวันนี้มาไกลครับผมเดินทางมาไกลได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ได้มาทำกับข้าวแล้วผมเอาเท่าที่กินอร่อย ไป ขออนุญาตกินข้าวเดี๋ยวอีกสักประมาณ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวไปลุยกันนะครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานจะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรนะผมเอารับบรรยากาศนะผมแค่นี้ก็
มา
เหลือแหล่แล้วผมอาหาร
มันแห้งมันเลยมันเลยแซ่บ
นี่ครับ นี่ป๋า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 
มามาครับ
หลักโคนขนาดนี้ไม่รู้หนูอยู่อ่ะอ๋อโดนแล้วผม คันนี้เด้งครับผม ไม่โดนแต่คันนี้ไม่เหลือนะผม ติดมาเป็นพวงเลยผมแต้มแรกครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวก็ย้ายไปชีพนะครับผม เก้าสิบหลังไม่ต้องเยอะนะครับผม เอาสิบตัวนี่ก็โอเคเลยครับผม เนี่ยฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ใส่ไปโหใส่ไปรอบแล้วนะผมทีแรกคิดว่าเขาจะเกี่ยวนะผม พอดีนาแกบอกโอ้โหยังไม่เกี่ยวเกี่ยวพวกนี้ เลยเดินกลับมาใส่ใหม่แล้วที่แรกกะมันจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับผมวันนี้ ไปเดี๋ยวติดจะถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเดินกระโดดข้ามไปเก็บเลยนะผม ตามคลองเลย โหใหญ่ครับผมตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ครับผมใหญ่บอกเลยใหญ่เลยครับผม แต้มสองแต้มสองครับผมสวยๆครับ ตึงขนาดนี้ไม่น่ารอดนะครับผม เรียบร้อยครับผม อย่าสั่นขนาดนี้ ไปปิดชีพครับผม จากหน่วยตัวผมไม่รู้ตายยังไม่รู้ พอได้อยู่นะครับผม <coughs> เสียงอาจจะแหบแห้งหายไปหน่อยนะผม <laughs> ถ้าโดนมาหลายเป๊กนะครับผม ไปเดี๋ยวญาติปิดชีพเลยนะฮะ โอ้ยได้อยู่ครับผม ได้เสียวได้เสียวอยู่ครับผมคืนนี้เออ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดขาด อย่าดิอย่างนี้ไม่น่าพลาดนะครับผมนี่เรียบร้อย นี่ฮะ <laughs> บ่วงหมานะผมค่าละสิบบาทยังทำขายอยู่นะครับผมอันนี้ของพานนะคีริ้วคีเลนะครับผมไม้ที่ว่าไม่ได้ทาสีทาอะไรนะครับผม ไปขยายปิดชีพนะครับผม นี่ เรียบร้อยครับผม หัวรูสองแล้วผมคันนี้ไม่โดน <laughs> ลันสองแล้วผมปักข้างๆกันเลยผมแต่ติดตัวก็ยังดีนะผม สองตัวคู่เลยครับผมนี่นี่ นี่ นี่ฮะ <laughs> หมาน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  รู้เรื่องครับผมคืนนี้ เออนี่นะผมพอได้อยู่นะผมของผมได้ไม่กี่ตัว <laughs> ที่เหลือของอาจารย์ติ๊กนะครับผม <laughs> อาจารย์ติ๊กฝีมือเนี่ย ไม่เล่นเลยนะครับผม
หนู
แต่แต่ทางสวยนะ
ไม่โดนเลย
โอ้ยดักสามสี่หลังแค่กีตาร์ไม่ลั่นโอ้ย ยี่สิบตัวน่าจะเกินนะ
เขิน
น่าจะเกินนะ
โอ้ยสองคนแค่นี้ก็พอแล้ว
สวยๆนะผมมาเย็นก็ได้ไปสองตัว พอได้อยู่นะครับผมนี่นะผมพอได้กินนะครับผมนี่ฝีมือจานไม่ใช่ฝีมือพานเด้อนะ
เสครับ
ฝีมือเสฝีมือเส
เสขโมยซีน
นี่ฮะ เสรักซีนผมเลยได้อ่ะ
เซเซเอาพวกมาแล้ว
เสแย่งซีนผมมาเนี่ย
ดีนะยังโดนดอกหนู
พอได้กินนะผมเนี่ยคีริ้วขี้เลก็น่าจะห้าสิบกว่าตัวได้มั้ง
เนี่ย เอามายังใส่แล้วโดนอ่ะ
ได้ไหม
อ้าว
ก็ นี่นะผมสิบสองหลังที่ปักไว้นะผมใส่กระโพดแล้วก็ขี้ตายนะผมผสมมันไปมั่วไปนะผม สิบสองคันนะผมที่ว่ามาเย็นที่ว่าคุยบอกว่าจะเอามาปักยี่สิบคันปักไปหมดนะผม โอ้โหโอ้โห ยะ โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ตัวอะไรมันนอนเหยียดครับเนี่ย โอ้โห ก็ยังมีความขลังอยู่นะครับผมสำหรับพาน นี่ ขี้ตายนะผม หลักมาทั่วสารทิศหลายจังหวัดแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้จังหวัดนครนายกก็ยังติดอยู่นะครับผม ขี้ตายนะครับผม นี่นี่มีความหมานอยู่ในตัวนะครับผม นี่ฮะ สำหรับสายหนูพรุกนะครับผมขี้ใต้มรณะของพานนะครับผม หนูพุกมีผลงานแล้วนะผมพาน <laughs> ที่มาใส่ไว้เมื่อเย็นว่าใส่หนูท้องขาวนะผม <laughs> มันติดหนูท้องขาวแล้วผมสิบสองหลัง นั่นติดหนูพุกมาตวงนะผมนู่นยังเหลือหลังนะหลังสุดท้ายนะนี่ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ยังอยู่นะผม ไป แต่ปลาไหลได้เยอะแล้วนะครับผม มันมีสองคลิปนะผมเดี๋ยวไปชมคลิปปลาไหลก็มันก็อยู่ในค่ำคืนเดียวกันนี่แหละครับผม <laughs> เดี๋ยวถ่ายลงทีเดียวนี่มันจะนานนะครับผม นี่ อาจารย์จอยบอกหาปลาต้องพกเทคแลมมาด้วยนะผมเช็คไฟนะผมเมื่อกี้เล่นนักไข่สั่นไปทิ้งแล้ว ยังไม่โดนเลยนะครับผมเนี่ยที่ดักไว้เมื่อคืนแต่เมื่อคืนได้แล้วนะครับผม คืนได้ได้ใช่เลยติดเฉยเลยครับผมติดหนูพุกไปตัวง นี่ใส่อย่างนี้เลยโอ้โห เลขคันนี้ยังไงเนี่ยมัดก็ลวดเขาด้วยนะ ฮะ วุ่นวุ่นวายแล้วอาจารย์ แล้วจะแก้ยังไงเรื่องงานนี้ <laughs> วุ่นวายแล้วคันนี้วุ่นวายแล้วครับผม มัดกันลวดโอ้โหแล้วเมื่อกี้ช็อตไข่สั่นเลยครับผม นี่ฮะ ก็สรุปนะครับผม <laughs> ใส่มั่วไปนะผมเนี่ยลอกขอบสระไปในสิบสองหลัง ได้หนูพุกไปตวงนะผม <laughs> ยังดีนะผมยังได้ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูบ่วงกันนู้นฝั่งนู้นนี่ครับผมอันนี้ไปใส่ปลาไหลกันนะผมเนี่ย โซนฝั่งนี้เช้ามันได้มาตัวมันมาขึ้นได้หลายตัวอยู่ด้วยผมปลาไหล ไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะผม นี่สามหลังสุดท้ายว่ากลับ ไม่โดนนะผม ถ่ายแวบๆเลย ปั๊บไม่ถูก สามหลังนี้ไม่โดนนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเช็คยอดเพราะว่าบ่วง ติ๊กเก็บมาให้แล้วนะครับผมได้ห้าหรือหกตัวติ๊กบอกอย่างนี้เนี่ย ก็นี่นะผมผลงานเช้า ติ๊กกี่ตัวของพี่อะ สี่ตัว ห้าตัว เช้ามาพาได้ห้าตัวนะครับผมเนี่ยผลงานก็รวมๆกันนี่อยู่นี่ครับผม ป่าหล่นไปแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวช่วยกันเผาทำก่อนนะครับผม นี่นะผมโอ้โหพอได้กิน ไอ้ที่แบ่งกันแบ่งกันแล้วของพานใส่ถังไปแล้วครับผมไม่สนใจใครแล้วคัดไปแล้วครับผมสิบตัว <laughs> ไอ้กำลังจำหน่ายเสบียงนะครับผมแบ่งๆกันไปกินนะครับนี่ บายนะผมเดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่โอกาสหน้า เนี่ยสภาพ นาเข้าประมาณ สี่ล้านห้าแสนเอเคอร์ครับผมสุดหูตาหมดนะผม โน่นนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูสามร้อยห้าสิบแปดองศาครับผม นู่น นี่ครับเนี่ย ถ่ายหมุนให้ดูแบบเห็นๆเลยครับเนี่ย